ที่จริงหนูก็แค่รับบทตัวประกอบก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้อยู่หนูว่าหนูไปดีกว่า
ไอ้ลูกคนนี้นี่พูดอะไรออกมา
แต่พ่อคะ
เขาไปถึงน้องสาวแท้ๆของแกทำไมแกถึงยอมรับไม่ได้
นี่พ่อครับ ได้วันที่จัดงานวันนั้นผมจะประกาศออกไปชมพูกับไข่มุกเป็นฝาแฝดกัน แบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ถึงตอนนั้นวันงานมีถ่ายทอดสดตลอดเวลา
ต้องให้ทุกคนได้รับรู้ว่าชมพูเป็นลูกสาวแท้ๆของเรา
ใช่
เจ้าของระบบคุณหนูจอมปลอมอ่อยพระเอกแล้วรีบไปต้อพระเอกเร็วเข้าถ้าทำสำเร็จจะได้รางวัลไปอายุขัยเพิ่มอีก3 ปีนะสู้เขา
ฉันจะไปชอบผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไง
ไหมคะฉันรินน้ำมาให้ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่จะดูสิว่าใครกล้ารังแกเธอ
พี่รองนี่โง่จริงๆไปหลงกลเขาจนได้
ชมพู่ ยังไงซะผมไม่เห็นด้วยกับการจัดงานแนะนำตัว พวกคุณอยากให้ชมพูเข้าวงการใช่ไหม อีกไม่กี่วันรายการวาไรตี้ถ่ายทอดสดที่ไข่มุกรับงานไว้ผมจะเก็บที่นั่งไว้ให้เขา
หนูเหรอ
ทำไมเธอยังไม่พอใจอีกเหรอ
ก็คุณไม่ยอมรับหนูก็ไม่ต้องทำแบบนั้นเลย ยังไงซะบ้านหลังนี้ก็มีไข่มุกเป็นลูกสาวแค่คนเดียว ที่จริงหนูก็แค่รับบทตัวประกอบก็พอจะเลี้ยงตัวเองได้อยู่หนูว่าหนูไปดีกว่า
ไอ้ลูกคนนี้นี่พูดอะไรออกมา
แต่พ่อคะ
เขาไปถึงน้องสาวแท้ๆของแกทำไมแกถึงยอมรับไม่ได้
นี่พ่อครับ ได้วันที่จัดงานวันนั้นผมจะประกาศออกไปชมพูกับไข่มุกเป็นฝาแฝดกัน แบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ถึงตอนนั้นวันงานมีถ่ายทอดสดตลอดเวลา
ต้องให้ทุกคนได้รับรู้ว่าชมพูเป็นลูกสาวแท้ๆของเรา
ใช่
ได้ครับ
ฮึ
ชมพูเอายาอะไรไปให้พวกเขากินกันแน่ทุกคนถึงได้เข้าข้างเขาไปกันหมด พี่รองคะ
อย่าเสียใจไปเลยถึงจะรับเป็นครอบครัวแล้วเราก็จะมีแค่เธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลง
พี่รองพี่กับพี่ไม้สนิทกัน พี่ให้เขามาร่วมงานด้วยได้ไหมคะ
ไม่เหรอ เธออย่าได้คิดเลยเขาไม่รับงานวาไรตี้เขาไม่ธรรมดาเลยนะ ต่อให้พี่ใหญ่มาก็จัดการไม่ได้
ดูเหมือนคนคอยสนับสนุนของไม้จะไม่ธรรมดาเลยถ้าฉันได้แต่งงานกับเขาก็ไม่ต้องคอยแอบโยกย้ายทรัพย์บ้านนี้แล้ว พี่รองคะนั่งก่อนค่ะ
เจ้าของระบบคุณหนูจอมปลอมอ่อยพระเอกแล้วรีบไปต้อนพระเอกเร็วเข้าถ้าทำสำเร็จจะได้รางวัลไปอายุขัยเพิ่มอีก3 ปีนะสู้เขา คนอย่างชมพูต่อให้ตายเร็วขึ้น2-3 ปีก็ไม่มีทางไปต่อไม้แน่ให้เขาไปติดอยู่กับไข่มุกจนตายไปเลย
ฉันเหรอที่ทำอะไรให้ผู้หญิงคนนั้นกัน ฉันจะไปชอบผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไง
ไหมคะ ฉันรินน้ำมาให้ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ชมพู่ เธอกลับมาแย่งตำแหน่งคุณหนูตระกูลอัคราของฉันแล้ว ตอนนี้ยังมาแย่งไม้ของฉันอีก
ไข่มุก เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ชมพู เธอมาชนไข่มุกทำไม
ถ้าพี่ตาบอดแล้วก็พอเข้าใจได้เขาเดินสะดุดล้มเองชัดๆยังเกือบทำน้ำหกใส่ฉันอีก
พี่รองคะ อย่าโทษพี่เขาเลยค่ะ หนูไม่ระวังสะดุดล้มเอง
เธอดูไข่มุกสิ ยังรู้จักพูดแทนเธอ เธอล่ะ จะหาแต่ผลแก้ตัวไปเรื่อย
กลยุทธ์ของไข่มุกนั่นใช้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วพี่รองยังติดกับได้อีกเหรอเฮ้ยทั้งตาบอดทั้งโง่จริงๆสมน้ำหน้าที่สุดท้ายต้องไปติดคุกแทนไข่มุกตายอย่างน่าสังเวชในคุก
ชมพูพอได้แล้ว
คุณหนูอัคราที่สอง เมื่อกี้ชมพูอยู่ห่างจากคุณตั้งเยอะ สร้างเรื่องเกินไปหรือเปล่าครับ
เขาช่วยฉันเหรอโตมาขนาดนี้แล้วนี่เป็นคนแรกเลยที่ยอมปกป้องฉันออกตัวแทนฉันโดยไม่มีข้อแม้
ฉันทำกับเธอเกินไปหน่อยเหรอ เมื่อกี้เธอไม่ได้ชนไข่มุกจริงๆเหรอ
พี่รอง เท้าหนูเจ็บมากเลย
ข้อเท้าพลิกแล้วเหรอ ไปไปไป พี่จะพาเธอไปโรงพยาบาล รีบไปเถอะ
เออนายไม่ไปกับเขาเหรอ
เธออยากให้ฉันไปกับใคร
แน่นอนว่าเป็นไข่มุกสิพวกนายเป็นคู่แท้นะเออ
คู่แท้อะไรกัน เธอรอฉันจูบเธออยู่เหรอ เธอรอฉันจูบเธออยู่เหรอ
ฮะ เออ
งานวาไรตี้ที่โอบเตรียมไว้ให้นะ ฉันรับนะ
ฮัลโหล พี่รองคะ พี่บอกว่าพี่ไหมตกลงรับงานแล้วเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ งั้นหนูขอวางสายก่อนนะคะ วันนี้ ฉันจะต้องเป็นดาราหญิงที่โดดเด่นที่สุดในงาน
เอ๊ะ
เอ๊ะพี่คะสร้อยนี้ดูไม่ค่อยเข้ากับพี่นะคะ พี่ให้หนูเถอะค่ะ
ปล่อยนะ ปล่อย
แม่คะ หนูก็ชอบสร้อยเส้นนี้เหมือนกัน ลูกมีสร้อยตั้งเยอะ ใส่แทบไม่ทันอยู่แล้ว
ช่างเถอะค่ะแม่ น้องพูดถูก ท่าทางจนๆแบบหนูไม่คู่ควรกับสร้อยที่แพงแบบนี้หรอกค่ะ
ไม่คู่ควรตรงไหนกัน ดูสิ สวยมากเลย ไข่มุก ลูกเป็นคนใจแคบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ยังจะไปแย่งของพี่เขาอีก เอาเถอะเอาเถอะงานแถลงข่าวกำลังจะเริ่มแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ
อืม
ชมพู่ อยากเด่นมากใช่ไหม วันนี้ฉันจะทำให้เธอได้โดดเด่นเอง นั่นก็คือคุณหนูที่ตระกูลอัคราเพิ่งจะหาเจอหรือเปล่า
ใช่แล้ว
สวยดีนะ
นั่นน่ะสิแต่ได้ยินมาว่าลูกสาวตระกูลอาคาราเป็นฝาแฝดกันทำไมดูไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยจริงๆ
อืม
ทุกท่านครับ คงจะได้ยินข่าวกันมาแล้วตระกูลอัคราของเราหาคุณหนูที่หายไปมาหลายปีเจอแล้วชมพูอัคราครอบครัวอบอุ่นรักใคร่กลมเกลียวในครั้งนี้ให้ทุกคนได้ร่วมยินดีที่เขาได้กลับบ้านเลยได้แต่งงานไว้เป็นพิเศษ
ก็เห็นอยู่ว่าทำเพื่อดันไข่มุกชัด
ชมพูกับไข่มุกเป็นฝาแฝดกันแยกจากกันไปตั้ง18 ปีในที่สุดก็ได้มาเจอกันแล้วครั้งนี้ในรายการพวกเขาทั้งคู่จะถ่ายทอดสดด้วยกันชมพู่ แนะนำตัวกับทุกคนหน่อยสิ
ๆเออ เออ
เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน
ผู้กำกับคะอย่าทำแบบนี้นะ
นั่นน่ะสิ
นี่ใครกันนะ ชมพู่ชอบของขวัญชิ้นใหญ่นี่ที่ฉันให้เธอไหม
ปิดเดี๋ยวนี้นะ ดูเธอทำสิ
มุกคุ้นเคยแบบนี้มาอีกแล้ว ชาติก่อน ไข่มุกก็ใช้วิธีแบบนี้มาทำลายชื่อเสียงของฉัน
เมื่อกี้นี่เป็นเสียงของเธอ เธอทำเรื่องแบบนี้เองอยากมาโทษไข่มุกอีก
เมื่อก่อนก็เคยได้ยินมาว่าชื่อเสียงในกองของพี่ไม่ค่อยดีแต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะทำเรื่องอะไรพวกนี้
เธอแน่ใจหรือว่าคนที่ทำเรื่องแบบนี้เป็นฉัน
ถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะเป็นใครกันนะ คุณหนูใหญ่ตระกูลอัคราคะผู้หญิงในคลิปเมื่อครู่ใช่คุณไหมคะ
แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน
ทุกคนได้ยินเสียงพี่กันหมดแล้วพี่ยังจะแก้ตัวอีกเหรอ
เสียงนั้นเป็นเสียงฉันจริง แต่ผู้หญิงในคลิป ไม่ใช่ฉัน
โอ้ยังไงกันแน่
ครั้งนี้ไข่มุก เรื่องสกปรกสกปรกนี่ เธอต้องลองชิมเองดูหน่อยละ
เธอจะทำอะไร
อะไรน่ะก็คลิปเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใครจะโดนแฉเนี่ยงานนี้ ผู้กำกับคะอย่าทำแบบนี้นะ
คลิปหลักฐานอีกแล้ว
คุณอย่าถอดเสื้อผ้าน้องสาวฉันนะ ไข่มุก พี่มาช่วยเธอแล้ว ตกลงว่าเป็นไข่มุกเหรอ เมื่อก่อนได้ยินมาแค่ว่าชื่อเสียงในกองน้องไม่ค่อยดี คิดไม่ถึงเลยว่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้
พี่รองคะ เมื่อกี้ฉันคิดว่าคนในคลิปนั่นเป็นพี่ชมพูจริงๆนะ ไม่คิดเลยว่าพี่เขาจะมาใส่ร้ายฉัน ไม่รู้เลยจริงๆว่าพี่เขาคิดอะไรอยู่กันแน่
ไม่ต้องกลัวไป มีพี่อยู่ ชมพู จะมาก่อกวนก็ต้องดูสถานที่ด้วยนะ ทุกท่านครับ ชมพูเขาดื้อรั้นไปหน่อย เมื่อกี้ก็แค่เล่นพิเรนเท่านั้นเอง คลิปนั้นเป็นของปลอม
พี่รองคิดว่าฉันใส่ร้ายเธอเหรอ
ใช่สิ ไข่มุกเป็นคนจิตใจดี
ทุกคนอย่าไปโทษพี่เขาเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยกโทษให้เขา นึกว่าจะมีดราม่าใหญ่ ที่แท้ก็แค่พี่น้องหยอกล้อกันนี่เอง
อืม นอนั่นน่ะสิ
เฮ้ยไอพี่รองนี่ สมองแบบนี้ บริษัทคงได้ล้มละลายลงเร็วๆนี้แน่
ทุกท่านครับ เหตุการณ์เมื่อครู่เป็นเพียงสีสันเล็กๆ ส่วนเนื้อหาหลักของรายการ แขกรับเชิญคนอื่นๆจะทยอยเปิดตัวตอนรายการเริ่มฉาย
หลังจากนี้เราได้เตรียมอาหารค่ำสุดหรูไว้ให้ ขอเชิญทุกท่านไปที่ห้องจัดเลี้ยงได้เลยค่ะ คุณโอบคะสอบถามหน่อยค่ะ จะมีแขกรับเชิญคนไหนมาที่นี่บ้างคะ บอกหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ตอนที่ได้เริ่มถ่ายทอดสด ทุกท่านจะได้รู้เอง
อืม เอ๊ะ